ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะได้ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ ชุดขุดลอกดินตะกอนที่อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่โครงการขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรปริมาณดินขุดไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ลึก สามเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ที่บ้านดอนทราย หมู่ที่สอง ตำบลควนหนองคว้า อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาระบบการระบายน้ำ ซึ่งเป็นต้นเหตุปัญหาอุทกภัยซ้ำซากในพื้นที่และเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในฤดูแล้งด้วยและผลักดันน้ำเค็มไม่ให้รุกล้ำพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกร ซึ่งหากโครงการดำเนินการเสร็จจะมีราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือนจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คนทำให้มีน้ำไว้ใช้ทางการเกษตรกรรมจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่และสามารถที่จะลดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ได้ โอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจำนวน สามหมื่น ตัวให้กับผู้นำชุมชนเพื่อนำไปปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติต่อไป พร้อมกับตรวจเยี่ยมชุดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ สอบถามผลการปฏิบัติงานความเป็นอยู่และมอบถุงยางชีพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขและรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถดังคำกล่าวที่ว่านักรบสีน้ำเงินเคียงข้างประชาชน